วันนี้อิ๋วจะมาชวนทำฮอร์โมนไข่ มาใส่ต้นไม้กันนะคะ เป็นอาหารของต้นไม้ค่ะ วันนี้ก็จะทำไข่ห้าใบนะคะ ห้าฟองค่ะ เปลือกไข่ก็เก็บไว้ได้นะคะ เอาไว้ใส่ต้นไม้ได้ อันนี้เป็นสูตรที่ทำแล้วก็ใช้ที่บ้านนะคะ ใส่มาหลายปีแล้วค่ะ จะงามมากค่ะ ใช้ไข่ห้าใบนะคะวันนี้ แล้วก็ตีให้แตกค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ ก็ใส่ประมาณห้า แปดช้อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นช้อนชานะคะ จะน้อย แล้วก็จะมีนมเปรี้ยวอีกอย่างค่ะ เดี๋ยวหยิบนมเปรี้ยวมาก่อนนะคะ นมเปรี้ยวค่ะ เป็นนมเปรี้ยว ที่เป็นแบบพาสเจอร์ไรซ์นะคะ ที่แช่เย็น มันจะมีตัวจุลินทรีย์อยู่ค่ะ ใส่ไป รสอะไรก็ได้นะคะ ก็ให้มันเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกรอกใส่ขวดค่ะ ใส่ขวดนะคะ เอาช้อนก่อนค่ะ เทไปเลยน่าจะได้ค่ะ กรอกใส่ขวดไปเรื่อยๆนะคะให้หมด ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็เขย่านะคะ ให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ให้น้ำตาลทรายกับไข่ละลายเข้ากันนะคะ แล้วก็เป็นเชื้อจุลินทรีย์อยู่ในนี้ ก็เอาไปใส่ต้นไม้ผสมกับน้ำได้ค่ะ ผสมกับน้ำ สิบ ลิตร ก็ประมาณครึ่งแก้วนะคะ หรือว่ามากน้อยตามที่เราลองดูก่อนก็ได้ค่ะ ลองใส่ดู อันนี้ใช้ดีมากค่ะ ใส่เยอะใส่น้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ฮอร์โมนนี้ต้องเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็เปิดฝาทุกวันหรือว่าคายฝาไว้ ใส่ต้นไม้ก็จะออกดอกออกผลงามนะคะ ใช้ดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำใช้ดูนะคะ แล้วจะเห็นผลค่ะ